สวัสดีครับผมแม่พี่น้องสุขุสุคนโนะแม่แซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิงจ้า
ดิงจ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยของแปลกอะ
แปลกเหรอ เคยกินแล้วเนี่ย
อ๋อ
บอ ยังนี่
อุ้ยพี่น้อง หนังงัวหนังงัว
โอ้ตกลงหนังวัวหนังควาย
หนังงัว อุ้ยไส้นี่ส่วนมากที่บ่เคยเห็นเลยพี่น้องส่วนมาก
ฮะ
บ้านเฮานี่สิ มันสิหั่น สั่นกว่านี้ โอ้ตอนใหญ่ กินเป็นอะไร
กินวัวกินควายกินสาบวัวสาบควาย
บ่ กินโคน กินโคนสาบไฟ
อืม
เราตำก่อนพี่น้อง
มันก็เป็นเจลาตินเนอะ เอ๊ะทำไมมันบวมวะทำไมย่างกินที่บ้านอ๋อ พอย่างแล้วมันหดใช่ไหมพอไปต้มแล้วมันบวม
อันนี้ต้มต้มก่อนเอ้ยจี่ก่อนแล้วค่อยต้ม
จีอันนี้เขาจีมา จีมาแล้วก็มาต้ม
จีแล้วก็ไปขูดขูดแล้วก็มาต้ม
กินโคนสาบไฟไป
มันก็เลยบวม
เดี๋ยวกันนะ
ขึ้นมา
โอ้พี่น้อง
อะไรอ่ะ โอ้
งานดีแล้วพี่น้อง
งานดีเอานุ่มๆสิ
เจอแล้ว
ไม่เหนียวอะไม่เหนียวใช่ไหม ไม่เหนียวโอเค
เหนียวแหละ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เอาตอนสั่นๆกัน
เอาสั้นๆเลยเหรอ
หาตอนสั่นๆกัน
อ๋อเอาสั้นๆเลย เฮ้ยอันนี้นุ่มอันนี้นุ่ม
เออนั่น นู่นก็มี โอ้พี่น้อง มาพี่น้องมา
หยิกไม่ขาดว่ะต้องกัด
ต้องขาดต้องกัดเอา
อ่ะน้ำจิ้มหน่อยแล้วกัน
อย่าหลุดออกมาเด้
เหมือนอะไรรสชาติบอกหน่อย
มันคล้ายๆเจลลี่แต่ว่ามันแข็งกันนั่นเอง
อ๋อ
เหมือนเอ็นน่ะ
มันเอ็น แต่ว่าข้างใน
เอ็นนะนะ
ฮะ
เอ็นวัวอะไรพวกเนี้ยนะ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันสิแข็งมันสิกึดๆกว่า
อืม
อืม กินได้ไม่เกิน3 อันเลี่ยน อืม <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่ สรรหากินเนาะ
<laughs>
อืม
พี่น้อง FC ตอนนี้เด้อ คันกินกับข้าวเหนียวเนี่ยอิ่ม อิ่มเลยเส้นเดียว
อืม
เนี่ย
มันมีกลิ่นวัว
มันไม่กินสาบของมันอยู่
ก็คือกลิ่นสาบวัวสาบควาย
ควายหรือเปล่า
มัน
ควายนะ
อันนี้หนังควายหนังวัวเนี่ยตกลง
ควาย
น่าจะยังควาย
แย้วหนังควายเหรอ มันมีกลิ่นสาบ กินสามกินตัวเขาแหละ
อืม
นิดนึงใครไม่ชอบก็นะ
อืม อืม
แต่ว่าพอปกติเราจะเผาเลยแล้วเราก็ทุบกินใช่ไหม
แม่
ตรงนี้พอไปต้มแล้วมันก็บวม
บวม มันก็สิกินยาก นิดนึง แต่ถ้าขั้นต้ม โดนๆให้มันเปื่อยก็สิกินง่ายอยู่ มันปะ
แบบที่พี่ใส่แกงอ่ะ ก็ชิ้นนึงก็กินได้นานอยู่ ก็ค่อยๆเคี้ยวนะค่อยๆเคี้ยวไป
อันพูดนี่ที่เหลือเนี่ยไม่ต้องกินเอาชิ้นนี่เพราะอะไร
ก็โดนอยู่
โดนแล้วเนี่ย โดนเลย
วางก่อน โอ้ ปวดกราม
เมื่อกี้เขาสิกินง่ายนะ เอาซอย
ผมว่าเนี่ยกินง่ายกว่านี่นะกินง่ายกว่าแบบเผาอะนะ
นี่กินง่ายกว่า เพราะว่าขั้นแบบเผามันสิแบบจังไดอะเพราะว่า มันเผามามันใหม่แห้งหมดแล้วมัน
เดี๋ยวคืน มีความรู้สึกเหมือนไม่เคี้ยวไม่แหลกเลยวะ
มันต้องนี่ ต้องหั่นซอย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 
ให้เป็นชิ้นพอดีคำ
ทีในจักน้อยนะ กันนี่นะ
เขาไม่ซอย
เปียงเดียวเลย
เขาไม่ซอย
ใครเขากินเป็นดุ้นอย่างเงี้ย
เอ้า
จริงๆที่
จะกินแนวนี้แหละ
ปัดแมงวัน
แต่ว่า
แม่งถือเป็นบึกกรอบเลย
แต่ว่าในสิ้นเนี่ยกินทุกแบบปิดอีพี่พอละอันที่เหลือเราก็ต้องกินอีหลี
เอ้ยเมื่อกี้หนูกินชิ้นเดียวแป๊บเดียวเองนะอร่อยดีนะ
มันกระเสียมอยู่ อ่ะ กินเดี๋ยวให้กินให้เยี่ยวเพิ่ง
กระแสบเยอะ
เหนียวอยู่แล้วน่ะ เคยกินแล้วเหนียว
ไม่ได้ขนาดนั้นพี่ซูมพี่หนุ่มก็
ฟันไม่มีนะ
ไหนลองใช้ฟันหน้ากัดหน่อย
โอ้โหหลุดนะเว้ย
ฟันเดียว
แต่ว่าหน้าแบบแง่ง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 
กัดไหมออกปะ
นะ
ออกไหมออกไหมมันมีชิ้นนิ่มๆอ่ะพี่ลองดู
เนี่ยชิ้นนี้นิ่มสุดแล้ว
โอ้เดี๋ยว
เนี่ย
สิบ้าไปแล้วเด้อ ขั้นพี่น้อง FC คนใดที่ว่าแขวไก่สิหลุด ไก่แขวยุกโยกันนะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
หลุด โอ้ โอ้เอา บอยเอ็มบอยเอ็มอยู่แต่ว่ามันคือว่ามันต้องค่อยๆเคี่ยวไปใจแบบ
ลองไหมแม่
มันกึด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 
หนังควายหนังควายลองไหม
หูฉลาม
เป็นไง
อืม
อะไร
อืม
รสชาติประหลาดมาก
อร่อย
อร่อยไหม
อืม
ความแซ่บอะเนาะ พี่กัน
นี่ขั้น ให้กินผู้เดียวนะ กินแบบนี้เนี่ย
อร่อยเลยชอบ กินหมดแน่นอน
ครึ่งเดือนหมดละ <laughs> มือละสิ้นมือละสิ้น
เมื่อยกรามเหมือนกันนะ
โอ้โห เอาเรื่อง
เขาเอาอะไรให้เรากินอะยางพาราหรืออะไรอะ
ทำไมอ่ะ
คุณดูถูก
คุณมาลองมั้ยคุณโอ
ยางพาราเหรอ
โอ้ยของแซ่บนี่
อืม
นี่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  มาลองดู เฮ้ยเจลาตินมันเหนียวมือเว้ยพอทิ้งมันเย็นอ่ะเหนียว
แต่ขั้นแบบ เขาต้มมาแบบ ห่อนไม่ไหม้เนาะออกจากหม้อไม่ไหม้อะสิ
มันก็จะนุ่มๆลื่นๆใช่ไหม
มันจะกินง่ายกว่านี้อยู่ แต่นั่นนี่ก็ดีคือแบบ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยว
เดี๋ยวมันจะละลายดิมันจะหายไปหมดเลยดี
จริงๆอมก็ได้นะ
อมไปก็
พรุ่งนี้
ข้างขึ้นนู่นแล้ว อมไปขึ้นนี่มื้ออื่นเศร้า
อาโกไปชิมไป
จ้ะ
กินสักเดือนผอม
ฮะ
กินสักเดือนหนึ่งผอม
บอก
อืม
เป็นไรผอม
อ่ะลองดู
เอามานิดเดียวพอปะ
อันนี้ชิ้นนี้จิ้มแล้วกัดจิ้มเลยคุณต้องจิ้มแล้วกัดคุณฉีกไม่ได้คุณไม่สามารถ
ไอ้เหี้ยไม่ได้จริง
อ่
ไม่ได้เลยเหรอ
เหนียว
า จิ้มปุ๊บกัดปุ๊บแล้วดึง
เนาะ
โอ้โห
เอา เอา เอาเป็นไงเข้าใจกูยัง
เหนียวจริงไอ้เหี้ย
เข้าใจกูยัง
พวกคุณนะนั่นนี่
มันเหนียวแต่ว่ามันบ่เชิงว่าเหนียวแบบกินได้นี่คือเหนียวกินได้มันก็ได้อรรถรสอีกแบบนึง
อืม ก็กินได้
เวลาพวกคุณกินพวกคุณก็ใช้ฟันกรามนี่เดี๋ยว
แต่มันก็เหนียวไปอ่ะ
ชิ้นนี้ใช่ไหมที่โอกินเหนียวๆใช่ไหม
อืม
ค่อยๆเคี่ยวไป เรื่อยๆเรื่อยๆ
ถ้ามันไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมันไม่มีรสชาติเลยเนี่ย
นี่เด้อนี่เด้อ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
อืม
ฟันกราม
มันก็มีแต่กินโค่นสาบไฟของมันนั่นแหล้ว
นะ
น่ะ
โอ้ แม่งสาบนิดนึงว่ะ
สาบ
เด็กๆก็ยังฟันดีอยู่
แต่ว่า ส่วนมากเนี่ย ที่ซื้อตามท้องตลาดที่เขาขายถุงละ50 บาทที่เขาหั่นไว้แล้ว เขาก็มาต้มอีกเทื่อนึงเทื่อแรกก็เอา
เออแม่งกลิ่นโคลนอ่ะ
มาแกงใส่
ไม่ให้คน
ขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก
เห็นใส่แกงขี้เหล็กอยู่
หรือว่าก็ เอาไปออมก็ได้
แหมคลิปนี้พูดเยอะเลยนะ
เอา
เคี้ยวไม่ออกใช่ไหม พูดเยอะเลยนะ
กลิ่นเหมือนกลิ่นโคลนอ่ะ
เนี่ยเพิ่งเส้นเดียวนั่นนะ
เนี่ยขอลองกินพี่สำราญหน่อยดิ
นี่กัดไป3 เทื่อแล้วเดี๋ยว
เออแต่ชิ้นพี่สำราญอะ
หรือเขาเรียกว่ากลิ่นสาบควาย
ชิ้นเนี้ยนุ่ม
กินสาบไฟ
ชิ้นของพี่สำราญเนี่ยน่าจะหนักอยู่เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
กลิ่นโคลนสาบควายใช่ไหม กลิ่นนี้แหละ
มันก็เหนียวแหละแต่ว่า มันแค่เมื่อยๆกรามอะ
เออมัน
มันแค่เมื่อยๆกรามอะพี่
เดี๋ยว
Enjoy enjoy
มื้ออื่นเนี่ยมื้ออื่นตื่นมา คือช่วงที่ปวดเขียวเนาะ
เออ คางทูมคางทูมพรุ่งนี้คางทูมขึ้น
สงสัยได้ไปหาหมอหมอเป็นอย่างเนาะข้างบวมเนี่ย
เออ
มันก็ไม่เหนียวเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มาลองอ่ะนี่แม่ฟันปลอมทั้งปากนะแม่มาดู
ไม่
มาลองเร็วมาลองมา
แล้วไม่เอาเหม็นสาบ
อ้าว ถ้างั้นนะไม่กินหรอ
มันมีกลิ่นออกจมูกเลยอ่ะ
มันก็กินของมันนั่นนี่แหละ
มันกินโคลนสาบควายเลยแหละตามนั้นนั่นแหละ
นิงกี้นิ่ง
อย่างเงี้ยไปเลย
ไม่ enjoy เลยครับผม
นิงกี้ว่าเอาอย่างใหม่กูกินเนี่ย
เหลือสุดท้ายแล้วอยากให้อยู่ด้วยกันนานๆ นี่ให้บังไปบังเข้าป่าพวกเนี้ย ติดกระเป๋าไป
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
แล้วคนเหนียว
ชิ้นใหญ่ชัวร์
นี่
ชิ้นใหญ่
อันนี้บ่เหนียว
กินโชว์ ก็รู้
เนี่ยไอ้พวกเป็นปั้นๆอย่างเงี้ย
ก็รู้ว่ามันบ่เหนียว แต่แขวมันบ่ไหว you know
แต่พวกนี้ถ้าใช้ฟันหน้ากัดไม่ออกเลยนะ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกต้องฟันกราม
เนี่ยดูนะเดี๋ยวใช้ฟันหน้ากัดนิดนึงให้ดู
เดี๋ยวรูดนะ
มันก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
เลยอยู่ข้างเก่าดีเลย
พี่หลานโปรูปโปไหม
ฮะ มัก
หมัก
เหมือนโปรูปโปเลยพี่หลาน
เหมือนเขา
เพิ่งเสร็จกิจ
มันก็เลยทำ
โอลิแฟนกันสองคน
นอนอยู่ <laughs> เพื่อนตาย
เฮ้ยแต่ว่า ขั้นน้ำจิ้มขม
เข้าปะ
สิเป็นได้เหรอ
เอางั้นเลยเหรอ
โอ้
น่าจะได้อยู่
<laughs> ผมว่าตัวนี้มันไม่มีรสชาติเลยนะถ้าไม่มีน้ำจิ้มช่วยอ่ะ
น้ำจิ้มจะไปทางไหนมันก็คือเก่า เหนียว
อ๋อ
ใช่น้ำจิ้มไม่ได้ทำให้หายเหนียว
มันไม่ทำให้นุ่ม
เออว่ะแต่แค่ทำให้มีรสชาติไง
เหนียวนะมันเหนียวอยู่
ตอนนั้นจะกินให้หมดเลยพ่อใหญ่
เอาไปทำเมนูอะไรดี
มันแค่แกง
เดี๋ยววันนั้นแกงใช่ไหมแล้วก็ดูดๆเอาหน่อยใช่ไหม
เดี๋ยวจะเอาไปนี่เดี๋ยวจะเอาไปต้มใช้ขี้เหล็ก
ขี้เหล็กหมายถึงขี้เหล็กที่ขี้กึง
เออนั่นแหละขี้เหล็กโล่งกึ่งน่ะนะเออโล่งเหล็กนั่นแหละนั่นแหละขี้เหล็กอันนั้นแหละ
ใส่แล้วมันดียังไงวะพี่
นั่นแหละ
ไม่ใส่ใบขี้เหล็กวะ
นั่นแหละใส่นั่นนั่นแหละขี้เหล็กแหละ
แต่อีหนังควายนี่เคี้ยวยังไงก็เหมือนแบบเป็นก้อนๆเหมือนจะติดคอตลอดเวลานะมันจะสักๆแห้งๆเนาะ
ใช่
โอ้ บอกเลยขั้นแขวบดีเรียบร้อยพี่น้อง
แต่พรุ่งนี้ใครค้างภูมิขึ้นนะ
ขึ้นวะมืออื่นวะ
เมื่อวานกูดูคลิปเขากินอะไรวะ มันอูดมันแกะ กินไหมกินมันแกะไหม
กินก็ทำอะไรกินอ่ะ
เอามาต้มแล้วก็เฉือนจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
มันแกะ
คนไทยเหรอ
เออ
คนไทยกินมัน
พี่เคยดูที่คนลาวเขากินหนังแกะแบบไม่ใช่หนังควายแบบที่ไม่ใช่ต้มได้ปะที่แบบจี่เสร็จทุบเสร็จแล้วกินเลย
อันนั้นน่ะเคยกิน
เขาเคี้ยวได้ตรงนี้เลยนะตรงแบบว่าเนี่ยหนุบหนับอย่างนี้เลยนะ
บ่เคยเบิ่งแต่ว่าเคยกินคันแนวคันสูตรนั่นน่ะ
เดี๋ยวเยอะเปิดคลิปให้เขาดูก่อนแป๊บนึง
แขวมันต้อง
โอ้โหยังเอียด
แน่นเบอร์ไหนวะ
ตอนแตกวะเนี่ย
หลุดแล้วมั้ยน่ะ
คือนั่นมัน เขาเอามาทุบไม่ใช่เขามาเผาแล้วมาทุบมันแบบยังร้อนๆอยู่ มันก็จะเคี่ยวบ่ปานใด
อืม
แล้วก็นี่มันหอมพร้อมมันหอมเด้มันหอมกินไอมัน
Enjoy ครับผม
ตอนนี้ตอนนั้นเนี่ย
แล้วทำมาซะเยอะเลย
ตอนนั้นบวชอยู่ อันโยมอยู่ข้างๆบ้านอยู่ข้างๆวัดนั่นแหละเพิ่นเอามาเผา อยู่ในวัดนั่นน่ะ ก็เลยซิมเบิ่งกับเขาก็แซ่บดีอยู่
อ๋อแต่มันเย็นแล้วนะตอนเขาเผา
ฮะแม่น
อ้าวเย็นแล้วไปกินได้ไงอ่ะ
ไม่กินได้คือ
เอ้ยอาบัติเนี่ย
เนี่ย
อ๋อ
อันนี้หนังเพิ่งจีเสร็จแล้ว
อืม
เป็นไง
อ่า
ดูเบามาก ทุกคนดูเขากัดนะทุกคนดูเขากัดนะ
คือ
โอ้ย
เขากิน
เขากินเป็นอาชีพ
หัวไชโปหรือเปล่า
เขากินเป็นอาชีพ
เขากินหัวไชโปเปล่า
บ่คือคนมันคันแขวดีอ่ะมันกินได้สบายเนี่ยคันคนแขวดีแขวแบบอันนี้นะแขวแข็งแรงอ่ะนะ ก็มันกับ
แต่พี่สำราญเป็นคนแขวดีไง
ใช่ใช่ฟันแข็งแรง
อื่น
แชร์คลิปนี้ถึงหมอสุนินครับผมจะไปทำเซรามิกทั้งปาก
โอ้
อ๋อเก็บตังค์ใน CEO ผมได้เลยครับ
คุณคะเมนูนี้เราใช้เวลาทำถึง1 วันเต็มๆเลยนะ ไม่รวมกับมาวิธีที่เขาเผาแล้วเขามาทุบให้คุณกินอย่างนั้นนะ คุณต้องกินให้หมด
อันนี้ใส่เวลา
หนึ่งวัน
กู พอเราแช่น้ำ1 วันแล้วเราต้มอีก1 ชั่วโมง
ของที่มีคุณค่าขนาดเนี้ยคุณจะมากินหมดภายใน15 นาทีได้ไง
ไม่ได้
คุณต้องเก็บไว้กินเป็นปี
ใช่
เก็บไว้
ถูกต้อง
ออกมาออกมา ไอ้บังไปไหนวะไอ้บังไม่ช่วยกูเลยเหี้ยบังหายแก บอ
ให้เบิ้งให้เบิ้ง
เลือดออกฟันอยู่ดิ
โอ้
เดี๋ยวเราเนี่ย เอาไปตำแทนส้มตำเป็นเส้นมะละกอ
เจริญพรญาติโยม
ว่าไปแกงขี้เหล็กเขาดีกว่านะ
แกงขี้เหล็กก็ได้ต้มแซ่บก็ได้แล้วแต่มัก
เออต้มขม
ก็ได้
ต้มขมดีกว่า
อะไรก็ได้
ต้ม
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อันเนี้ย
อม
หั่นนะ
ไม่แต่ว่าที่เชียงใหม่มีร้านหนึ่งดังมากเลยนะเป็นร้านแบบเหมือนร้านรถเข็นอะ
อ๋อเห็นแล้ว
แล้วเขาเนี่ยขายหนังควายจี่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทุบๆแล้วคนก็แต่ว่าเขาสับเป็นชิ้นเล็กๆให้ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วคนก็ไปยืนต่อแถวซื้อกันเต็มเลยนะ แต่ดูเขากินมันก็ไม่ได้เหนียวเบอร์เนี้ย
อันนั้นมันคือแบบ เขาเพิ่งแต่ เผาใหม่ๆทุบใหม่ๆแล้วกินเลยไม่ได้ คืออย่างมันบ่ได้หลายไงคือซื้อคนละจักบาท
เส้นหนึ่ง30 บาท
เส้นหนึ่ง นั่นแหละก็สำนักเอง มันหอมมันก็เคี่ยว
เฮ้ยอย่าเถืออย่าเถือเดี๋ยวเอ้ยเลือดออก
อ้าว
เลือดออก
เวรกรรม
อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปเลยดีกว่าฟันหลุดได้ฮะ
ฟันหลุดแล้วไหมน่ะ ฟันหลุดไหม
ไม่หลุด
แล้วเลือดอะไรอ่ะ
โยก
เราเลือดเนี่ย
น่าจะโยก
เห็นเลือดปะ
เขาเห็นแดงๆในปากพี่หน่อง
พี่น้อง
พี่หน่อง
ไม่ควรจะกินแล้วล่ะ
<laughs> พี่หน่องมีแดงๆในปาก
พี่น้องฟันหักแล้ว
ปอ
ขอโทษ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 พี่น้อง FC นี่นะครับ
เออ มันอยู่ตรงริมฝีปากเนี่ย
ขอโทษผมนี่ไปขอโทษ
ไหนไหน
FC ไว้หรอ
ไหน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 อ้าปากหน่อย
อ๋อบ่มีแล้ว
เอออ๋อไม่มีแต่มันมีเมื่อกี้เหมือนเห็นแดงๆอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ช่วงกัดไงกัดเข้าไปแล้วมันถือไอ้ถือเหงือก
น่าจะเป็นเลือดควายแหละ
มันบ่ อ๋อ มันเลือดนิงกี้
โอ้เลือดควายเหรอพี่
เลือดพวกควายมันต้มไม่สุกไง
เอาไอ้เหี้ยเอาแดกกันเลย
มืออื่นบอกเลย
ไอ้มันกินได้มันกินได้แหละ
กินได้กินได้บ่แม่นว่ากินบ่ได้คือกินได้ เหมาะสำหรับคนที่
แคลดี
แขวแขวแบบแข็งแรง แล้วก็ บ่ต้องเอามาต้มจิ้มแจ่วนั่นนี่กินก็ได้เอาไป เฮ็ดได้หลายเมนูนะเนี่ยเอาไปก้อยก็ได้
ก้อยได้
ก้อยเอาไปแกงใส่ขี้เหล็ก
อ่อมอ่อมได้ขี้เหล็กต้มขม
อ่อม แล้วก็ต้มแซ่บ
ต้ม อืมต้มขมได้
ได้หลายอันนี้ก็ได้หลายเมนู อันนี้คือว่าเอาลองมา กินแนวนี้เบิ่งมันก็ก็ได้อรรถรสอีกแบบนึง
มันก็ได้แต่ว่า บางชิ้นถ้าเกิดปกติเอาไปทำเมนูอื่นเราจะหั่นชิ้นเล็กใช่ไหม
แม่นเขาจะหั่น
มันพอดีคำพอดีเคี้ยว
คือเขาจะหั่นบางๆนะจักหน่อยนะ
แต่เนี้ยเวลากัด ออกมามันใช้แรงเยอะไปหน่อย
คันเอาไป ก้อยนี่สิหั่น คือจังหนังหมูประมาณนั้น
อ๋อให้เป็นเส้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 น
นั่นแหละมันจะกินง่ายมันจะเคี้ยวง่ายไงถ้าว่าคันเป็นแนวนี้มันคือว่ามันสิ้นใหญ่มันตอนใหญ่ มันก็เลยแบบ คือว่าอย่างลิ้นกี้แขวบ่ดีมันก็อาจสิอันนี้หน่อย
อืม
อันไหนล่ะที่ไหนแล้วก็
มันก็สิกินยากอะนะเรื่องของเรื่องมันจะกินยาก
อื ม
เหมาะสำหรับคนที่ว่าเมนูนี่เหมาะสำหรับคนที่แขวดี
จริงป่ะ
แขวแข็งแรงน้องมาซิม
มานั่งเลย
เมื่อกี้โดนเสกหนังควายเข้าท้องไปสองเส้น
เบิ่ง
อิ่มเลย
โอ้อิ่มเลยเอาน้องลองเบิ่ง
แซงหนังควายขอบปากไปสอง
เอาเอาไหน
โอ้
เซน
คิดว่ามันนิ่ม
ยิ้มเลย
เอ้ยฟันอย่างเดียวเนี่ย
เอาตอนนี้เอาเปียงเนี่ยเอา
เอาตอนน้อยก่อนจิ้มซีฟู้ดจิ้มซีฟู้ด
เอา
มีคนกัดแล้วด้วย
บ่มี
เอาอันนั้นเอาไปให้
กามกามกาม
เอา
กามกามกาม
อยากเรียน
อืม
กัดสะบัดอย่างนั้นนะน้ำจิ้มกระเด็นเลย
ดีนะกรามใหญ่
เป็นไงเป็นไง
คำเดียว
คำเดียวรู้เรื่อง
เงียบเลย
เอาไปให้นั่นมัน เอาไปให้บอมัน
คือ เมนูเนี่ยขั้นคนบัวมักอีหลีเนี่ยมันก็ อันนี้บ่สำหรับว่ากิน นั่งบอกกันไปเคี่ยวเพลินๆไปในวงขี้เหล้าขี้เมาซะไป
เนาะแบบว่า เล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แม่นคันว่าสิให้กินน่ะเป็นจริงเป็นจัง
ไม่ได้
มัน
ต้องตั้งกลุ่มเป็น 10 คนนะนั่งกว่าจะ
ขวด
แต่เมื่อกี้อิ่มเลยนะ
กิน
อิ่มเลยอ่ะ
แม่นแต่มันนึงอ่ะพี่กินไปตอนนึง
เนี่ยพี่อย่างเงี้ยสองเส้นอ่ะหนูกิน
จริงเหรอ โอ้โหเดี๋ยวชอบเหรอ
ชอบอร่อย
อืม
เนี่ยบางนึง
หนูว่าเอาไปทำเนี่ย
ประมาณเนี่ย
ต้มแซ่บอ่ะพี่น่าจะ
มันหนุบหนับอ่ะ
ได้ต้มแซ่บก็ได้
อร่อยนะ
มันหนุบหนับอ่ะ แต่ว่าถ้าไม่เอามาต้มอ่ะแบบที่จี่อ่ะที่ไปกินบ้านพี่ที่สุรินทร์อ่ะ
เพราะว่า
กินไม่ได้เหนียว
อันนี้
เคี้ยวไม่ออก
เนี่ยเหนียวแข็งพร้อมนะอันนั้น
อื้อหือ
เป็นไงพี่
แซ่บอีหลี
ไม่ค่อยมักเท่าไหร่
<laughs>
โอเค
ต้อง เอาไปต้มคือจังว่าเอาไปเฮ็ดเป็นเมนูอื่นแม่นคือมันได้ซดน้ำร้อนๆมันก็อันนี้มันก็สิ
อืมต้มแซ่บน่ะ
เดี๋ยวว่าถ้าต้มอ่ะ
ยุ่ยๆ
อารมณ์น่าจะเหมือนเอ็นแก้ว
เออใช่
แม่นครับ
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์ประมาณเอ็นแก้ว
โอเคป่ะ
เดี๋ยวเอาไปออมก็ได้ออมใส่ผักชีลาว
เออเออเออ
นะ เดี๋ยวเมนูหน้าเดี๋ยว
แซ่บอีหลี
อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้เมนูหน้ามันจะได้แช่เย็นไว้ให้
เอาเฮ็ด
เออเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้ก็ได้เก็บไว้ เพราะว่าอันนี้มันบ่เสีย
หรือว่าจะเอาไปถ่ายช่อง โบเบนบิว
โอ้โห น่าจะกินกันไม่เป็นอ่ะ
พี่
<laughs> กระสั่นกระแสไปก่อน
แบตจะหมด
ไปพี่น้องครับใครอยากไปหาซื้อมากินเด้อพี่น้องเพราะว่ามันหาบ่ยากดอกซุ่มนี่เดี๋ยวนี้มีขายออนไลน์
ป่ะ
หมดทุกช่องทางอ่ะ
เขามีแบบว่าจี่ให้แล้วนะ
ไปพี่น้องคันมักคลิปอยู่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันก็บ่มีอย่างไรฝากไว้คือเก่ามักสำราญแน่นอนแต่ให้มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
เย
บ บ๊ายบ้ายวู้ฮู้